หอยทอดผัดไทย เจ้ไก่ เจ้าเก่า อยู่ข้างโรงพยาบาลบ้านค่าย
สูตรหอยทอดผัดไทยนี่เป็นสูตรของเจ๊ไก่เองปะหรือว่ายังไง
สูตรของแม่ค่ะ รุ่นแม่รุ่นน้าค่ะ
รอรับช่วงต่อมา
ใช่ รับช่วงต่อ
อันนี้ขายมากี่ปีแล้วนะครับ
40 กว่าปีค่ะ น้ำจิ้มหอยทอดจะไม่เหมือนใคร เปรี้ยวหวานอยู่ในนั้นเลยค่ะ 3 รสปรุงเลยเนี่ย เปรี้ยวหวานอยู่ในนี้หมดเลยค่ะ
ปกติถ้าไม่ได้ออกนัดนี้คือขายที่
ขายอยู่ที่บ้านอยู่ข้างโรงพยาบาลบ้านค่ายค่ะ
กี่โมงถึงกี่โมงครับ
4 โมงถึง 3 ทุ่ม
มีเบอร์โทรติดต่ออะไรไหม
083-116-0518 ลองมากินกันนะคะ อยู่ข้างโรงพยาบาลบ้านค่าย